Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ ทอล์กโชว์เดชะบุญ อี พี ที่แปด ตอนจัดฮวงจุ้ยวัดทางภาคเหนือ ท่านพ่อลีหลวงพ่อทองมาช่วยอภิบาล อาจารย์ภัควดีมีโอกาสได้ไปจัดฮวงจุ้ยที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เมื่ออาจารย์ออกแบบจัดการพื้นที่ชัยภูมิต่างๆที่เป็นมงคลได้ลงตัวแล้ว ตอนถึงเวลาที่จะต้องกลับ อาจารย์ไม่สามารถเดินทางกลับกรุงเทพได้ครับ หรือจะด้วยเหตุปัจจัยบุพกรรมที่ต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดสยองขวัญ ดังที่ผมจะได้เล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับ ที่พักของอาจารย์เป็นกุฏิไม้เดี่ยวหลังเก่าเล็กๆอยู่บริเวณป่าไร่มะม่วงท้ายวัด โดยอาจารย์เองก็ชอบอยู่ที่สงบหลีกเล้นจากผู้คน และคืนแรกอาจารย์ก็เข้ากุฏิช่วงตกดึกสงัดประมาณเที่ยงคืนเศษ อาจารย์ได้ยินเสียงฝีเท้าคนจำนวนมากมาเดินวนเวียนรอบกุฏิ มีทั้งเสียงพูดคุยกันเซ็งแซ่ไปหมด ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ สักพักมีเสียงเคาะประตูดังตึ้งตึ้งและเสียงครูดที่หน้าต่าง เสียงเขย่าประตูโครมโครมแรงและดังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจารย์ภัควดีเมื่อต้องเจอกับเหตุการณ์สุดน่ากลัวแบบไม่ได้ตั้งตัว ท่านจึงใช้สติและญาณทิพย์ตรวจเช็คจึงพบว่าที่นี่เป็นสนามรบเก่า ค่ายทหารโบราณหลายร้อยปี อาจารย์เห็นโครงกระดูกคนเต็มไปหมด มีกองทัพทหารที่ตายจากการถูกระเบิด ถูกยิง ถูกไฟคลอกแบบทรมาน น่าสังเวชสยดสยอง และวิญญาณพวกนี้อยู่เต็มพื้นที่รอบๆกุฏิเลยครับ อาจารย์จึงใช้ญาณทิพย์สื่อไปหาท่านพ่อลีหลวงพ่อทอง วัดอโศการาม เดชะบุญครับ หลังจากนั้นเสียงต่างๆจึงเงียบหายไปด้วยบารมีท่านพ่อลีและหลวงพ่อทองมาช่วยอภิบาลครับ ตอนเช้าอาจารย์รับปิ่นโตจากโยมอุปถาก อาจารย์ก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ใครๆฟัง และในคืนถัดมาหลังจากอาจารย์เอนตัวลงนอน ตกดึกเหตุการณ์ก็ยังเหมือนเดิมครับ อาจารย์ก็ต้องส่งจิตไปหาท่านพ่อลีและหลวงพ่อทอง มาช่วยเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ทุกคืนครับ และในคืนที่เจ็ดซึ่งตรงกับวันพระใหญ่ถือว่าเป็นคืนสุดท้าย เพราะพรุ่งนี้อาจารย์จะต้องกลับแล้ว ปรากฏว่าด้านนอกกุฏิเงียบครับไม่มีเสียง แต่ด้านในกุฏิปรากฏมีวิญญาณพระสงฆ์ห่มจีวรตัวดำลักษณะโดนไฟคลอกและมีกลิ่นเหม็นไหม้ติดมาด้วย มานั่งอยู่บนโต๊ะตัวใหญ่ในกุฏิ วิญญาณพระได้สื่อบอกอาจารย์ว่าที่นี่เป็นค่ายทหาร วัดของอาตมาอยู่ห่างจากนี่ไปประมาณหนึ่งกิโล อาตมารับนิมนต์มาค่ายทหารแห่งนี้ และตอนนั้นถูกปืนใหญ่จากข้าศึกยิงมาตก หนีไม่ทันถูกไฟคลอกตาย อาตมามารอโยมช่วยอยู่นานแล้ว และก็ทุกข์ทรมานเหลือเกิน ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ ก็ได้แต่รอโยมที่จะมาปลดปล่อย พวกเราให้พ้นจากบ่วงกรรม เมื่ออาจารย์พระควดีสัมผัสถึงความต้องการของวิญญาณพระและวิญญาณทหาร อาจารย์จึงแผ่เมตตาจิตอุทิศบุญให้แก่วิญญาณผีตายโหงที่ตกค้างในวัดแห่งนั้น ท่านพ่อลีและหลวงพ่อทองก็มาช่วยปลดปล่อยวิญญาณให้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ ตามบุพกรรมที่เคยสั่งสมกันมา นี่เป็นการสร้างบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งของอาจารย์พระควดีครับ อาจารย์บอกว่าเมื่อคิดขึ้นมายามใด อาจารย์จะรู้สึกปิติสุขอิ่มใจทุกครั้ง ในเหตุการณ์ครั้งนั้น แม้จะผ่านกาลเวลามานานกว่า ยี่สิบ ปีครับ สุดท้ายผมขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีเงินใช้ไม่ขาดมือมีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ หากต้องการคำปรึกษาตรวจเช็คดวงชะตานัดจองคิวล่วงหน้าติดต่ออาจารย์ได้ทางแอปเขียว แล้วบอกว่ามาจากรายการเดชะบุญนะครับ อาจารย์จะลดค่าครูให้เป็นพิเศษครับ อย่าลืมติดตามชม อี พี หน้านะครับ จะมีเรื่องราวประสบการณ์จริงของอาจารย์แบบ Exclusive ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับ หากท่านชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Rolling down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When